การนอกใจหรือการหย่าร้างนะคะ ในแต่ละคลิปที่ครูทำออกมาเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนการเล่าเคสนะคะ เพื่อให้เกิดคล้ายๆอุทาหรณ์แต่จริงๆแล้วเนี่ยครูคิดว่าถ้าทำคอนเทนต์ที่เป็นการให้ข้อมูลในเชิงเรียกว่าให้ความรู้นะคะ หาเรื่องของสาเหตุ มันน่าจะช่วยบรรเทา อาจจะมันแก้ไขบางเคสไม่ได้ที่มันแบบมันเกินเยียวยาแล้ว แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยใครที่มาได้ครึ่งทาง แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ เผื่อจะกลับลำทันเผื่อเอ๊ะหรือว่าเราอยู่ในเคสอยู่ในเข้าข่ายนี้อย่างวันนี้คลิปนี้จะพูดถึงเรื่องของ2คำหลักๆเลยนะคะ คือคำว่า empathy กับคำว่า sympathy นะคะขออนุญาตใช้ศัพท์ทับศัพท์นะคะ empathy ก็คือการที่เราเห็นอกเห็นใจเข้าใจต้องบอกเข้าใจผู้อื่นนะคะ empathy คือการเข้าใจผู้อื่นส่วน sympathy คือการสงสารหรือเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนั่นเองค่ะ ทำไมถึงพูดเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับการนอกใจมันเกี่ยวกับอะไรกับการที่ หย่าร้างนะคะไม่พอใจคู่ชีวิตของตัวเองหรือว่าไปสงสารคนอื่นบางครั้งในความสงสารเนี่ยมันทำให้สามีบางคนเนี่ย ไปเจอภรรยาน้อยนะไปเจอกิ๊กเจออะไรเขาทำให้สงสารเขาทำให้เกิด sympathy นะแต่คุณไม่ได้ดู empathy ไม่ได้ดูว่าไม่ได้ไปเข้าใจเขาว่าทำไมเขาถึงน่าสงสารเช่นกันค่ะบางทีบางคนเลือกสงสารค่ะสงสารภรรยาน้อยภรรยาน้อยแบบมีชีวิตที่แบบด้อยโอกาสภรรยาน้อยลำบาก สามีเขาทิ้งเขาไม่มีคนดูแลต้องไปดูแลให้เขาเขาน่าสงสารคืออย่างนี้ค่ะ ความสงสารนะคะแบบ empathy เนี่ยเราจะต้องสงสารและเข้าใจเขาแล้วช่วยเหลือเขาไม่ใช่เอาเขามาทำเมียน้อยนะคะไม่ใช่ไปแบบบางทีความสงสารของคุณมันปนความเห็นแก่ตัวมาด้วยอันนี้ไม่เรียกว่าความสงสารนะคะ คนที่คุณควรจะสงสารคือภรรยาของคุณต่างหากที่เขาต้องเจ็บปวดพูดง่ายคือว่าถ้าคุณทำร้ายถ้าคุณสงสารคนคนหนึ่งนะคุณอยากจะช่วยเหลือภรรยาน้อยเพราะว่าเขาลำบากเขาไม่มีเงินเรียนหนังสือครอบครัวยากจนน่าสงสารแบบมีชีวิตที่รันทดโน่นนี่นั่นคุณพยายามจะไป support เขาไปช่วยเหลือเขาแต่คุณฆ่าภรรยาหลวงทั้งเป็นด้วยการทำให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจสามีบางคนมองเขาเรียกว่ามองแบบไม่รอบด้านนะ ไม่มี empathy ไม่เข้าใจไม่เห็นอกเห็นใจภรรยานะคะ คือคุณมองว่าอย่างนี้ ผู้ชายบางคนมองว่าตัวเองเป็นคนฐานะดีหน้าที่การงานดีประสบความสำเร็จแล้วคุณก็คิดว่าไงรู้ป่ะก็ฉันมีเยอะนี่เมียหลวงฉันน่ะอยู่สุขสบายจะตายฉันให้เดือนเป็นแสนฉันให้เมียหลวงใช้เดือนละเป็นแสนถ้าฉันจะเจียดให้เมียน้อยสัก 2-3 หมื่นจะเป็นอะไรไปของแบบนี้ก็แบ่งๆกันไปอันนี้ครูไม่ได้พูดประชดนะผู้ชายบางคนเข้าใจแบบนั้นจริงๆค่ะเข้าใจว่าก็ฉันมีตังค์เยอะแล้วก็ฉันก็ support เมียหลวงได้ดีอยู่แล้วฉันก็แค่เจียดเงินส่วนหนึ่งที่ฉันมีเหลือไปให้ภรรยาน้อยแล้วยังไงแล้วภรรยาหลวงจะโวยวายทำไมตัวเองก็ได้ตั้งเยอะมีผู้ชายบางคนพูดอย่างนี้กับภรรยาจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะคะเขาพูดว่าบางทีเขาพูดอย่างนี้เลยนะว่าโอ๊ยคุณผมไปหาเขาแค่อาทิตย์ละวันคุณเนี่ยได้ตั้ง7ได้ตั้ง5วัน6วันเฮ้ยเดี๋ยวนะคะสามีไม่ได้มีเอาไว้แบ่งกันคุณเข้าใจไหมคะมันไม่ใช่เรื่องของการแบ่งมันไม่ใช่เอ้ย คนนี้มีเค้กทั้งหมด7ชิ้นอะ ตัวเองเนี่ยกินทำไมกินเข้าไปก็ไม่หมดตั้ง7ชิ้นแบ่งให้เขาสักชิ้น2ชิ้นจะเป็นอะไรไปสามีบางคนมีภรรยาน้อยเพราะคิดแบบนั้นค่ะคิดว่าตัวเองเป็นเค้ก แบบ เขาพูดกับภรรยาหลวงแบบนี้จริงๆนะคะว่าคุณน่ะได้ มากกว่าเขาอีกเขาได้แค่นั้นคุณจะไปอะไรกับเขามันไม่ใช่การแบ่งของสามีไม่ได้มีไว้แบ่ง คุณเขาต้องเข้าใจความหมายนะคะ มันไม่เกี่ยวกับถ้าเรื่องเงินเรื่องทองถ้าคุณสงสารภรรยาน้อยเขายากจนเขาลำบากจริงๆนะคุณให้เขายืมเงินก็ได้ไม่ต้องเอามาทำเมียน้อยคุณเข้าใจไหมคุณเอาความเห็นแก่ตัวกับความสงสารเนี่ยแยกออกจากกันนะคะคุณอาจจะให้คำสัญญาเงินกู้แต่ในใจคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ต้องไปรีดดอกเบี้ยเขาไม่ต้องไปคิดว่าโอ้โหจะเอาดอกเบี้ยร้อยละเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แบบเหมือนเงินกู้นอกระบบอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือในใจคุณอาจจะคิดว่าคุณอยากช่วยเขาก็ไม่เป็นไรค่ะคุณก็ให้เขากู้ไปก็ได้แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีเงินมาใช้คุณก็อาจจะไม่ไปฟ้องร้องไม่ไปติดตามก็ได้สมมติว่าคุณเห็นผู้หญิงคนนี้มีผู้ชายบางคนนะรับผู้หญิงมาเป็นเมียน้อยผู้หญิงคนนั้นถูกสามีทิ้ง แต่บางทีคุณก็ต้องแอบสังเกตนะว่าทำไมสามีเขาทิ้ง เขาน่าสงสารจริงๆหรือเขามีคุณสมบัติอะไรบางอย่างเช่นเขาอาจจะเป็นชู้ มาก่อนเพราะเขายังเป็นชู้กับคุณได้เลยถูกไหมเขายังเป็นชู้กับคุณได้อาจจะก่อนหน้านั้นเขาไปเป็นชู้อีกแล้วสามีเขาก็เลยทิ้งหมายถึงมาก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นแต่การที่คุณสงสารเขาอุ้ยเขาต้องดูแลลูกเขาเขาไม่มีเงินสามีเขาทิ้งเขาเป็นแม่ม่ายอย่างนั้นอย่างนี้น่าสงสารที่สุดแน่นอนค่ะเขาต้องบอกเรื่องราวของเขาให้ดูน่าสงสารเพราะเขาต้องการให้คุณช่วยเหลือเขาไง ใครจะไปพูดความจริงอ๋อที่สามีทิ้งเพราะว่าฉันมีชู้เขาไม่พูดแต่มันมีแนวโน้มค่ะเพราะว่าเขามีชู้กับคุณไงถูกไหมคะเขานอนกับคุณทั้งที่คุณมีภรรยาแล้วแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าก่อนหน้านั้นที่สามีเขาทิ้งเขาไม่ได้นอนกับคนอื่น ถูกไหมคะ โอเคสมมุติว่าเขาสามีทิ้งสมมุติว่าเขาสามีทิ้งจริงๆโดยที่เขาไม่ได้มีชู้เขาไม่ได้ทำอะไรผิดแต่สามีเขาไม่ดีสมมุตินะ แน่นอนละเขาต้องเล่าเรื่องไม่ดีให้คุณฟังอยู่แล้วแหละแต่สมมุติว่าสามีเขาไม่ดีจริงๆสามีเขาตบตีสามีเขาซ้อมคุณต้องการจะช่วยเหลือเขาคุณต้องการจะ support เขาคุณให้เขาหยิบยืมเงินได้ค่ะ ทำสัญญาเงินกู้อย่างที่ครูบอกคุณต้องแยกให้ออกการช่วยเหลือคนคนหนึ่งไม่ใช่การฆ่าอีกคนหนึ่ง คุณงงไหมการที่คุณช่วยเหลือผู้หญิงคนนึงที่กำลังตกทุกข์ได้ยากครูเห็นด้วยครูอนุโมทนาบุญ การที่เราช่วยเหลือหรือ support ผู้หญิงที่กำลังลำบากไม่ต้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่าจะสวยหรือไม่สวยความเห็นใจempathy มันไม่ควรเลือกเพศมันไม่ควรเลือกว่าเขาเซ็กซี่แล้วคุณจะไปสงสารเขาเฉพาะคนเซ็กซี่ถูกไหมคุณไม่ใช่ไปสงสารเขาเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงคุณสงสารผู้ชายก็ได้คุณสงสารใครก็ได้แต่ความสงสารของคุณคุณสงสารเมียน้อยแต่คุณฆ่าเมียหลวง ฆ่ายังไง คุณก็รู้คุณอย่าแกล้งโง่คุณแต่งงานการแต่งงานมันเรื่องของคนกี่คน การแต่งงานนั่นหมายถึงคนสองคน เจ้าบ่าวมีกี่คนตอนแต่งงานจำได้ไหมเจ้าบ่าวมีกี่คนเจ้าบ่าวมีคนเดียวเจ้าสาวมีกี่คนเจ้าสาวก็มีคนเดียว บ่าวสาวคู่แต่งงานมันต้องมีแค่สองคนค่ะ ถูกไหม แล้วอยู่ๆคุณมาบอกว่าโอ๊ยเงินผมมีเยอะผมไปแบ่งให้ช่วยเขาเป็นไรคุณช่วยเขาเมียคุณไม่หวงนะคะคุณช่วยเขาเมียคุณไม่ได้ใจคับใจแคบอะไรถ้าเขาเป็นคนไม่ดีคุณคงไม่แต่งงานกับเขาแต่คุณช่วยเขาแล้วคุณไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขาด้วยอันเนี้ยภรรยาคุณรับไม่ได้ไม่มีใครรับได้แล้วคุณจะมาบอกโอ๊ยภรรยาหลวงเนี่ยใจแคบแหมจะช่วยเมียน้อยหน่อยจะคนเขากำลังลำบากไม่ คุณเอาพูดตรงๆนะการที่คุณเอาคนลำบากมาทำเมียนะคุณฉวยโอกาสจากความลำบากของเขาคุณเลวกว่าเดิมอีกนะ งงป่ะ ถ้าคุณให้เขายืมตังค์ถ้าคุณช่วยเหลือเขาสนับสนุน เขาไม่ต้องเอาตัวเข้าแลกกับคุณไง อย่างเช่น สามีเขาทิ้งแล้วลูกเขากำลังเรียนอยู่แล้วเขาต้องการค่าเทอมแล้วเขาไม่มีเงินแต่คุณมีเงินเยอะคุณจะช่วย support ค่าเทอมเขา ใช่ไหมแต่คุณให้เขาเอาตัวเข้าแลกนี่คือคุณ เลวร้ายมากนะ เอาเงินไปช่วยเหลือเขาแล้วเขาต้องมาเป็นเมียน้อยอ่ะ เขาต้องมาเอาตัวแลกกับคุณน่ะมันไม่ใช่ คุณนึกออกไหม มันยิ่งดูเหมือนกับว่าคุณฉวยโอกาสจากความลำบากของเขาค่ะจริงๆถ้าคุณเจอคนลำบากแบบนั้นคุณต้องมาปรึกษาภรรยาภรรยาคุณคู่ชีวิตนะคะคู่ชีวิต คุณต้องปรึกษาเขาว่าผมไปเจอเพื่อนเก่าสมัยเรียนนะเมื่อก่อนเรียนด้วยกันมาอันนี้เป็นเคสจริงค่ะคุณไม่ได้พูดเล่นเป็นเคสจริงแต่ครูจะมาวิเคราะห์ให้ฟังไงว่าคุณไม่ควรจะไปแก้ไขด้วยการไปเอาเขามาเป็นเมียน้อยไง เคสเนี้ยคุณเป็นเพื่อนเก่ากันเป็นอดีตแฟนว่างั้นเถอะ ผู้หญิงคนนั้นไปแต่งงานแล้วถูกสามีทิ้ง แล้วเขาไม่มีเงิน support ลูกเขากำลังเรียนระดับมหาวิทยาลัยแล้วคุณมีเงินเยอะ คุณหน้าที่การงานคุณประสบความสำเร็จคุณจะช่วยเขาคุณไปหาห้องเช่าให้เขาอยู่ให้เขากับลูกเขาอยู่คุณไปออกค่าทงค่าเทอมให้เขาคุณควรจะเดินมาบอกภรรยาให้เคลียร์ให้ชัดเจนแล้วว่าอ๋อผมไปเจอเพื่อนเก่าอาจจะเป็นอดีตคุณอาจจะไม่ต้องเล่าก็ได้ว่าเป็นอดีตแฟนเก่านะถ้าไม่อยากให้เขาแต่คุณต้องไม่มีสัมพันธ์กับเขาคุณบอกภรรยาเลยว่าผมเจอคนที่กำลังลำบากนะแล้วผมก็คิดว่าผมตัดสินใจคือคุณคิดอยู่แล้วแหละดีกว่าคุณไปทำลับหลังภรรยาคุณจะช่วยเขาอยู่แล้วคุณก็ต้องบอกภรรยาว่า อันเนี้ยอยากจะช่วยจริงๆอยากจะช่วยเขาเอางี้ไหมแล้วก็คุยกับภรรยาว่าเอางี้ไหมเรา support ค่าใช้จ่ายให้เขาให้เขาไปจ่ายค่าเทอมก่อนแล้วเราหาสถานที่อยู่ให้เขาหาห้องเช่าให้เขาอยู่กันก่อนแล้วเดี๋ยวพอลูกเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยอาจจะให้ทำสัญญากู้ยืมก็ได้ค่ะโดยที่ไม่ต้องเร่งรัดไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะถ้าคุณเงินของคุณเป็นเงินเย็นแล้วคุณอยากจะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ใช่ไหม คุณก็บอกเขาว่าเอางี้นะเด็กคนนี้เรียนจบเรียนหนังสือจบมหาวิทยาลัยเด็กคนนี้ต้องไปทำงานถูกไหม ตอนนั้นนะค่อยมาผ่อนหนี้คืน เหมือนเงินกู้กยศ แบบนั้นนะคะอันนี้จะเป็นเงินแบบเป็นเงินที่แบบว่าให้เขาใช้จ่าย เพราะว่ามนุษย์เรานะคะทุกคนจะต้องพึ่งพาตัวเองตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ใช่คุณรับเขามาแล้วคุณจะดูแลเขาตลอดชีวิต ถูกไหมคะเพราะเขาไม่ใช่ภรรยา เขาเป็นคนอื่น นะ จำไว้ว่าไม่ใช่ภรรยาภรรยาต้องมีคนเดียวเพราะคุณตอนคุณแต่งงานคุณไม่ได้แต่งแบบ เจ้าบ่าวหนึ่งเจ้าสาวสองเจ้าบ่าวหนึ่งเจ้าสาวสามไม่ใช่เจ้าบ่าวหนึ่งเจ้าสาวหนึ่งค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อแต่งงานไปแล้วคุณมีคู่ชีวิตเพียงคนเดียวถ้าคุณจะช่วยเหลือใครคุณอยาก support ใครคุณสงสารใครคุณต้องปรึกษาภรรยาคุณและถ้าคุณช่วยเหลือเขาจงช่วยเหลือที่จิต ด้วยใจอันเป็นกุศลค่ะ ด้วยใจอันเป็นกุศลหมายความว่าไงคุณยินดีช่วยเหลือเขาคุณให้เขาหยิบยืมคุณให้เขาเซ็นเล็กสัญญาอะไรก็ได้เขามีค่อยมาคืนเขายังไม่มีก็ยังไม่ต้องไปทวงยังไม่ต้องไปอะไรเขาถ้าคุณใจจะช่วยเขาจริงๆแต่สิ่งที่คุณทำอยู่คืออะไร มันดูเหมือนคุณใจดีแต่ไม่ใช่โอเคฉันออกค่าเทอมให้ลูกเธอนะ ฉันหาอพาร์ตเมนต์ให้เธออยู่นะแต่เธอต้องมีอะไรกับฉันแลกเปลี่ยนกัน หรือผู้หญิงอาจจะเสนอให้คุณเองหรือก็แล้วแต่คุณต้องไม่รับนะ มันไม่ใช่เอาผู้หญิงมาขัดดอกหรือว่าเอาผู้หญิงแบบโอ๊ยฉันจ่ายฉัน support เธอเพราะนั้นฉันต้องได้นอนกับเธอมันไม่ใช่ เพราะว่าการทำแบบนั้นเนี่ยมันเป็นการไม่ให้เกียรติผู้หญิงสองคนเลย คือภรรยาน้อย นะคนที่คุณไป support เขาลับหลังภรรยาหลวงแล้วไปมีอะไรสัมพันธ์กับเขานั่นคือภรรยาน้อยนะ สอง คุณตบหน้าภรรยาหลวงด้วยการทำแบบนี้ลับหลังเธอ อันนี้ภรรยาหลวงติด GPS นะคะที่รถแล้วครูได้ยินคลิปผู้หญิง ที่ภรรยาหลวงบอกผู้หญิงคือภรรยาน้อยเนี่ยพูด กับลูกนะคะบอกว่า เราจำเป็นต้องทำแบบนี้เพราะแม่อายุเยอะแล้วแม่จะไปหาเงินได้ที่ไหน ซึ่งโอเคครูเข้าใจว่าโอเคผู้หญิงอาจจะอายุเยอะแล้วจริงๆนะก็40-50ลูกก็ลูกอยู่มหาลัยคุณแม่ก็วัยทอง เอาโอเคคุณยังหางานไม่ได้คุณยังไม่มีเงินใช่ไหมคุณบอกลูกว่าไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกที่มาเป็นเมียน้อยเขาคุณส่ง message อย่างนี้กับลูกเหรอแล้วนั่นคือลูกสาวด้วย คุณส่ง message ให้ลูกสาวว่าอ๋อถ้าเราไม่มีเงินเราไปเป็นเมียน้อยเขานะ ดีลูกเราทำได้เพราะเราไม่มีทางเลือกมันไม่ใช่ค่ะ มันไม่ใช่ คุณผู้ชายที่อยู่ตรงกลางก็เหมือนกันค่ะ คุณสามารถช่วยเหลือเขาได้ค่ะครูไม่ได้ว่า เป็นบุญด้วยนะที่คุณช่วยเหลือคนแต่ไม่ต้องเอาเขามาเป็นเมียน้อยไง เข้าใจไหมคะคุณทำให้ผู้หญิงคนนั้นตกต่ำมากกว่าเดิมอีกแทนที่เขาจะแค่ติดเงินคุณเขากลายเป็นเมียน้อยคุณ ผิดศีลข้อ3อีกแทนที่เขาจะแค่เป็นลูกหนี้คุณน่ะ คุณถ้าเขาเป็นลูกหนี้ก็พอแล้วไม่ต้องมาเป็นเมียน้อยคุณเห็นแก่ตัวคุณไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่คุณคิดเพราะถ้าคนที่เป็นคนดีต้องให้ยืมโดยไม่เอาเขามาเป็นเมียน้อยแล้วแบบนี้นะคุณรู้ไหมว่ามันบาปมากคุณทำลายผู้หญิงถึง2คนผู้หญิงดีๆคนหนึ่งเขาอาจจะดี ถูกสามีทิ้งหรือก็แล้วแต่คุณทำให้เขากลายเป็นผิดศีลข้อ3ข้อ1ข้อ2 คุณทำร้ายจิตใจภรรยาคุณ และยังมีข้อ 3 อีก ซึ่งข้อนี้ค่อนข้างร้ายแรงรุนแรงทุกครอบครัวทุกบ้านที่มีเมียหลวงเมียน้อย คุณทำให้ผู้หญิงสองคนที่เขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน คุณฟังนะ ผู้หญิงสองคนที่เขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน เขาต้องมาเกลียดกันเข้าไส้เพราะความเห็นแก่ตัวของคุณ คุณเข้าใจไหม ใช่สิคุณไม่ได้เดือดร้อนว่าคุณเป็นคนกลางเนี่ยโอ๊ยใครๆก็อยากได้ผมผมมีเสน่ห์ผมฮอตแต่คุณคิดถึงหัวอกผู้หญิงสองคนที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกคุกคาม นะ โดยเฉพาะภรรยาหลวงคนที่คุณแต่งงานกับเขา คุณให้คำมั่นสัญญากับเขา ภรรยาน้อยยังไม่เท่าไหร่เพราะเขา walk เขาเดินเข้ามาตอนคุณมีตังค์เยอะๆตอนที่คุณประสบความสำเร็จแล้วเขามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะแต่ภรรยาหลวงคือคนที่คุณเนี่ยผูกพันมาตั้งนานแล้ว คุณแต่งงานกับเขาอะ คุณมีคำมั่นสัญญาให้เขาอะ ใช่ไหม แล้วคุณมาบอกว่าภรรยาน้อยน่าสงสารเพราะไม่มีเงิน คุณเห็นแก่ตัวคุณอย่ามาอ้างว่าคุณสงสารเขาเพราะว่าเขาจน เพราะว่าเขาลำบาก อย่างที่ครูบอกไง เวลาเราจะช่วยคนจนช่วยคนลำบาก คุณไม่ต้องให้เขาเอาตัวเข้าแลกถ้าแบบนี้เวลาที่เขาบริจาคเงินช่วยเหลือมูลนิธิต่างๆเด็กยากจนไม่มีเงินเรียนเขาไม่ต้องเอาเด็กมาทำเมียน้อยกันหมดเหรอคะ มันไม่ใช่นะคะ นะทุนการศึกษาอย่างเงี้ยนะ คุณอย่ามาทำเหมือนพวกเสี่ยที่เขาแบบว่าพวกหื่นพวกแบบตัณหากลับที่แบบว่าอายุเยอะๆแล้วก็ จ่ายเงินให้นักศึกษาเป็นทุนการศึกษา ส่งเลี้ยงตรงเลี้ยงต้อย แล้วก็มีสัมพันธ์กับเขา นั่นไม่ใช่ความเมตตา ไม่ใช่ sympathy ไม่ใช่ empathy นั่นคือ self คือความเห็นแก่ตัวนะคะ แยกให้ออกนะคะ ความสงสารกับความเห็นแก่ตัวไม่เหมือนกันอ่ะ โอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะสำหรับผู้หญิงที่ผ่านช่วงเวลาเลวร้ายแล้วต้องการก้าวข้ามผ่านออกไปให้ได้ ต้องการที่จะสะกดจิตเพื่อให้ตัวเองนั้น สามารถมีคลื่นสมอง แล้วก็มีใช้ชีวิตได้ตามปกติ ดึงพลังชีวิตขึ้นมาไม่ให้ทุกข์ไม่ให้เครียดมากไปกว่านี้ แอดไลน์มาจองเวลาครูได้ที่ 0897456111 นะคะ